นี่มันอะไรวะเนี่ย โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Time line นะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมของ Horror Hospital สอง นั่นเอง ซึ่งเสียงดังมาก งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เสียงเกมโคตรดังเลย โอเค อะไรอะ เมลิซ่า เฮ้ย มีโฆษณาข้างบนด้วยเพิ่งเห็น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เฮ้ย ใครวะนะอ๋อ เพื่อนเราลืม โอเค พวกน่าเจออะไรมั่ง อุ้ย หน้าดำไปเชียว เฮ้ย หน้าไปทำอะไรมาทู่ท่านเดี๋ยวก่อน อุ้ย ตกใจ
This way.
ไม่ใช่ ทางนี้แหละ โอ้โห กระพริบให้เลยนะ ปุ่มวิ่ง อ๋อ ปุ่มวิ่ง กดวิ่งค้างได้ วิ่งได้ตลอดใช่ไหม เฮ้ย อะไรวะ ไอ้บาย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเขา
It's impossible.
โอ้ เข้ามาก็โดนเขาแล้ว อะไรวะเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้แค่ลอกนะ ไม่ตาย โอเค โอเค มันไม่เหมือนโรงพยาบาลเลย โอเคเอา
It's locked.
มันล็อกอยู่ ต้องหากุญแจอีก โอ้ แย่แล้ว แถวเนี้ยเหรอ นี่ไงอาคารเนี้ยอาจจะมีอยู่ วิ่งถ้าวิ่งได้ตลอดก็วิ่งดีกว่า เฮ้ย พวกเปิดหน่อยสิ เปิดไม่ได้วะ เฮ้ย อะไร โอ้โห หัวเกือบแตกเลยไหมล่ะ อ๋อ มันมีข้างหลังอีก โธ่ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคงั้นในนี้แหละ ไม่มีที่อื่นแล้ว ตรงเข้าไปเลยพวก อุ้ย อะไร อะไร วะ
Damn it!
ตกใจหมด โอเคเนี่ย โอ้โห สว่างสวัย หยิบเลย เนี่ย เอาตะเกียงไปด้วยนะ โธ่ หยิบไม่ได้เลย เนี่ยอยากได้ตะเกียงมากเลย นิดหน่อยก็ยังดี โอเค ไม่มีอะไรเนาะ โอเค มา กุญแจมาละ พี่ไฮอยู่ เดี๋ยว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 อะไรตามมา อะไรตามมา เราจะไปซ่อนไหนวะเนี่ย มีอะไรข้างล่างเรา ซ่อนไม่ได้หรอก เข้าไปเลย โอเค
It's locked.
เอ้ย มันไม่ล็อก ไอ้บ้า มีกุญแจแล้ว โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย กลับได้ไหม กลับไม่ได้เลย ตู้เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้เนาะ อืม เอ้ย เสียงอะไร บ้านนี้มีระบบประตูอัตโนมัติ อ๋อในกระถางที่เราไป โอเค ไหนดูสิ โอ้มันล็อกอีกแล้วต้องหากุญแจ กุญแจอีกแล้วเหรอ หรือไม่ไม่ได้ โอเคบังคับเข้าห้องนี้นะเอ้ยอะไรอะไรอะ อะไรเอ่ยโอ้ปานี้เปิดได้ โอเคห้องนี้แหละ มันต้องมีอะไรแน่นอน นี่โรงพยาบาลหรืออาณาจักรเนี่ย กุญแจกุญแจกุญแจ กุญแจ เฮ้ยอะไรวะอ้าว เฮ้ยอะไรวะ อยู่ไหน อะไรเอ่ยให้ตายสิพี่พยาบาลลอกเรา ให้ตายสิห้องนั้นแหละไอห้องที่มันแง้มอ่ะ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยพุ่งเข้าไปเลย อืมหายไปแล้วไอ้ตายสิ
Son of a bitch.
ไอคนเมื่อกี้มันคิดอยู่มันจะขี้ดีหรือเปล่า สรุปมันก็ไม่ขี้นะ เปล่า ห้องนี้ก็ได้ปะ อ่า อะไร อ้าว อ้าว อะไรวะ โดนพี่กอด อืม มันนะไปไหน
What is this?
หายไปแล้ว เร็วมากนี่มันอะไรกัน ห้องนี้ห้องนี้เปิดไม่ได้ห้องไหนเนี่ย อุ้ยบ้าเอ้ยเกือบหล่นหัว ง่ายกุญแจเรียบร้อยพอเราหยิบปุ๊บมันจะมีตัวไล่ล่าเรา ให้เดาปึ๊บรีบวิ่งก่อนข้างหน้าอ่าไม่มีใครล่าไว้คราวนี้ โอเคงั้นก็ไปเลยแล้วกัน โอเค
I can't find it.
Find the file หาไฟล์เลยหาข้อมูล อุ้ย โอ้เดี๋ยวมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ โอเคอุ้ยอะไรวะ เอ้าเฮ้ย เจอพี่รูปภาพ เฮ้ยไอ้หนูเป็นไร มาช่วยรักษา อ้าว อ้าว นึกว่าจะโดนกัดซะแล้ว อุ้ยทะลุเข้ามาดูเลยนะ ว่าในนี้มีอะไรซ่อนมั่งโอ้โห ให้ตายดิ เฮ้ยพวกทำอะไร ทำอะไรอ่ะ จิ้มได้ไหมปึ๊บ เอ๊ะทำอะไรวะ อุ้ยกินอร่อยมาก อ้าวนี่ห้องน้ำเหรอ เอ๊ะ นี่ไง เนี่ย หยิบ อ๋ออ้าวข้างในนั้นไม่ใช่เหรอโอเคได้ไฟล์มาแล้วไปเลยมีไฟล์แล้ว อ้าวแค่นี้เหรอ อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรไปไปไปวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ ไปไปไปกลับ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  ไม่มองข้างหลังไม่มองข้างหลังกลับบ้าน เรามาหาข้อมูลเฉย ให้พวกขับรถมารับหน่อย รอด้วย มีอะไรตามมาปะวะ ไม่เราคนขับนี่ ว่า
Come on.
โอเค คือรถ โอ้โห เดี๋ยว มีการกลับบ้านให้ดู ดูทรงตายก้อนถึงบ้าน อ่า ฮันนะ หูตัวโคตรใหญ่เลยวะ
Damn it.
เฮ้ย ไม่ตกใจอะไรเลยเหรอ แค่ตะโกนออกมา โอเค โมเทล โอเค กลับโรงแรมกันก่อนดีกว่า อืม โอ้โห
This way.
ขับไกลด้วยนะ เอ้า ผีตัวเมื่อกี้วิ่งผ่านไม่ล้ม ไอ้นี่ยืนนี่ใช่ล้มใช่เหรอ เอาเฮ้ยยังไม่จบ เฮ้ย โอ้โห มีทิศมาให้ดู ลุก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 เร็ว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  ทำไมปุ่มวิ่งมันเทอร์โบขึ้นวะ เฮ้ย เพื่อนเป็นไรไหม โอเคมา เพื่อนเราเป็นไรปะ เอ้ย ปุ่มวิ่งดูนี่ขึ้น โอเค เมลิซ่า <laughs> เมลิซ่า ชื่อคนไทยเลย <laughs> โอเค เราต้องการไปคาบินวูด แต่ว่าตอนเนี้ยรถเราเป็นอะไรวะ เฮ้ย คราวนี้ก็โดดได้เว้ย อ่ารถรัสเซียเหรอ โอเค เพื่อนเราจะรอที่นี่นะ โอเค จะตรวจสอบก่อน อุ้ย ตกใจ ไอ้บ้าเอ้ย รู้เราต้องช่วยเธอ แต่ว่า เดี๋ยวก่อน ไอ้บ้านี่ปิดประตูอัดหน้าเลย อ๋อ เพื่อนเราแย่อยู่นะ ต้องไป อืม โอเค หาของมาช่วยก่อน เดี๋ยว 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 โอ้โห ทาอย่างนี้เลยนะ โอเค นี่คือตัวเรา วอเตอร์เอง <laughs> โอเค เราคิดว่าสถานีแก๊สเนี่ยมันอาจจะมี บางอย่างที่จะช่วยได้เลย กันเลย
Uh, where am I?
โอเค เฮ้ย ก้อนอะไรวะ ต้นไม้ เฮ้ย ชอบมาก วิ่งได้เรื่อยๆไม่มีเหนื่อย โอเค อุ้ย มีหลายที่เลย เดี๋ยวดูสถานีแก๊สก่อนนะ เฮ้ย ใครวะ ลุง ลุงอะไรมาเนี่ย ลุงไม้ ให้ตายดิ อ้าว ลุงไม้ช่วยด้วยทำไมเอ่ย อืม โอเค เดี๋ยว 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 โอเค แล้ว อุ้ย มีปืนให้ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อะไรเนี่ย กลายเป็นเกม อาร์ พี จี ไปแล้ว ลุงไม้ช่วยด้วยเดี๋ยวก่อน ตรงนั้นมีอะไรให้เก็บด้วยอ่ะ มันดูแบบน่าไปมากเลย มันวิบวับ มีรถ เฮ้ย อะไร วิ่งก่อน เสียงอะไรวะ เดี๋ยว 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 อุ้ย มาเลย เล็งได้นะ มาสิ มา อยากโดดหรือเปล่า มีห้านัดเองว่ะ เฮ้ย มันไม่ตาย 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 ฮึบ เก็บกระสุนเพิ่ม รีโหลด เออตายปะ
Oh,
เอ้า
shit.
เจ็บ
I will kill you.
เอาเจ็บ วิ่งก่อนทำไมรถมันคันใหญ่เถอะวะ โดน โดน อ๋อสามนัดตายนะโอเคได้ตัวไม่ตุ้ยล่างเราลบก่อน โอเค เฮ้ยตรงนั้นน่ะมีอะไรที่แบบเราไปได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เฮ้ยกระสุนเหลือสี่นัดแล้วแย่แล้ว เฮ้ยผีจากโรงพยาบาลตามมาล้างแค้นเพราะเราขโมยไฟล์ออกมา นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแล้วลุงไหมไม่โดนกัดได้ไงวะ เดี๋ยวก่อน ทีนี้มีอะไรเอ่ย โอ้นี่ไง มีกระสุนกล้องพยาบาลโอเคโอเค เก็บอืมรีบรูท โอเคเฮ้ยมีเวลาเจ็ดสิบวิ ในงานกลับไปหาเพื่อนเรามาริซ่า ทำไมมันนับถอยหลังมันจะมีระเบิดหรอวะ เดี๋ยวใจเย็นนะพวกใจเย็น เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปตรวจสอบแบบที่พื้นที่อื่นอีกเลยนะไม่เป็นไร กลับมาช่วยเพื่อนเราก่อน เพื่อนเราจะตายภายในเจ็ดสิบวินะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมีกล้องพยาบาลพวก โอเคขอบคุณมาก แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว รถเรามันเสียไอ้บ้าเอ้ย ก่อน รถเออต้องซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วย ไอ้ตายดิโอ้ มันยางหลุดได้ไงวะ เดี๋ยวก่อนหากล้อง repair กล้องซ่อมแซมเหรอถ้าจะมีกล้องเครื่องมือที่นี่เหรอวะ ที่นี่มีทุกอย่างเดี๋ยวก่อนตั้งแต่สถานีแก๊สมีกล้องพยาบาลแล้ว มาแล้วเสียงไม่ชอบมาพากลเดี๋ยววิ่งไปที่นู่นกัน ใจเย็นนะ อะไรวะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอตรวจสอบก่อน เลื่อนเลื่อนแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย เฮ้ยเอาหลบก่อน นั่น ในศพอันนี้ไม่มีโอเค ป้าเอ้ยเปิดไปเสียเปล่า งั้นเราไปดูข้างหน้าเราดีกว่า โหนี่เป็นเมืองร้างเลยดิว่า เออ อะไร แค่จะเก็บตุ๊กตา ไอ้บ้าจะเก็บตุ๊กตาก็ไม่ให้ไอ้โคตรง่ายแบบนี้ อะไรเฮ้ยอะไร มีใครร่วงหรือเปล่า เฮ้ยไม่ดีหรอวะออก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 
It's locked.
โอ้โหมันล็อกอยู่เฮ้ยอย่ามีซาวดิ น่ากลัวนะมีซาวในแถบนี้ หลังนี้มีเรื่องแน่ เออออกครับพวกเออเจ้าของบ้านไล่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว อืม ชอบทำให้ตกใจตลอด โอเคก่อนจะขึ้นเอ้ยมีห้องใต้บันไดเว้ย อุ้ย ใครเขาพกไว้ที่บ้านกันวะหุ่นแบบนี้ เอ้ยรับเองก็ได้วะ ให้ตายสิ มาแล้วโอ้ โดนเลยนะมารับแทนเจ้าของบ้านได้ตายสิเขายืนรอรับอยู่แล้ว ไงว่าแล้วหลังนี้มีเล่นชัวร์ มีกระสุนนี่ไงอะไรอะอะไรวะกุญแจกุญแจของบ้านนู้นมาอยู่บ้านนี้คืออะไรวะไม่เข้าใจกุญแจของบ้านนู้นมาอยู่บ้านนี้เหรอโอ้ยเฮ้ยโอ้ยพลาดไปหนึ่งนัดโอ้ย กระโดดหลบอืมเอายาเอ้ยขโมยขโมยเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครโผล่มาอีกปะเนี่ยอ้าวหายไปเลยโอเคอะไรวะเฮ้ยตกใจโอ้ยอ้วนโอ้แย่แล้วเข้ามาสิเออดิกระสุนจะหมดว่ะมีป่ะกระสุนโอเคอันนี้อะไรเอ่ยฮะอ๋อตัวยกรถโอเคใช่ปะเดาไว้ก่อนโอเคไม่มีใครฟังเพลงอยู่ให้พวกเบาๆหน่อยกลางคืนคนเขาจะนอนกันอ้าวระเบิดต่อหน้าเลยห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายมีชัวร์ฮะเฮ้ยพุ่งเข้าไปเก็บโอ้เกือบทับหัวแตกอืมเก็บเสร็จอ้อมเปิดตู้เปิดออกเลยโอเคแล้วเราก็ได้กระสุนมาเพิ่มอยู่นะยังรวดเร็วเลยอันนะแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเจ้าของอยากให้ขึ้นแค่ไหนพูดทะลุไปเลยเว้ยโอเคข้างบนมีอะไรเฮ้ยเป็นบ้านเล็กๆนี่ข้างบนโดนแน่ข้างบนโดนแน่บอกก่อนโดนแน่นั่นแน่พุ่งเข้าไปเลยโดนแน่โดนแน่ๆเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอย่าติดอ้าวอ้าวแล้วในกล่องเครื่องมือเราเดี๋ยวผมขึ้นมาทำไมที่นี่ไม่มีอะไรเลยอ้าวมีห้องนี้อยู่อ๋อนี่ไงอะไรอ่ะสับ อ้าว เฮ้ย อะไรวะ ห้องลับสุดยอด อ้าว ปืนหาย อ๋อ นี่มันลิฟต์เหรอ ก้อนอะไรอ่ะ ไปเปิด
I'm lost.
อ๋อ ปืน โอเค เอ้า เราทิ้งลูกซองทำไม แล้วปืนนี้ยิงได้รัวๆไหม เดี๋ยวก่อน พุ่งมาเลยแล้วกัน อ่า อย่าไอจะพวก ตรงมาเลย เห็นขาวๆแล้ว เฮ้ย มันไม่มีกระมันไม่มี อ้าว มันไม่มีกระสุน ไอ้บ้าเอ้ย ปืนไม่มีกระสุนให้มา วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย พวก
What is this?
เออ มันคืออะไร อยากรู้มัน อ้าว อะไรวะ ไอ้หุ่นนี่แหละ โดนแน่เขาเนี่ย ไอ้หุ่นจ้องจะเล่นอยู่ เลี่ยงๆหน่อยแล้วกัน โดนแน่ เฮ้ยอย่าติด ตรงไป ตรงไป เก็บก่อน นี่มันอะไรวะเนี่ย เคด็อกเตอร์ โอ้ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์วินสลาว
Bit.
เอา วิ่งดิ ด็อกเตอร์ไม่ไปแล้ววะ สวยสวยสวย โอ้เบิด กลับทางเดิมมั้ง อะไรกระเด็นมาไม่รู้วิ่งไปก่อน ใส่ตรง กลับนั่นเองนะ กลับครับ โอเค เอ้า ขึ้นมาชั้นลูกสองใช่ โอเค เออ อ้าว เรามีแล้วเหรอ ไอ้ยะ ไงเขาเรียกโจมตีก่อนได้เปรียบ โอเค จุดต่อไปที่เราไปได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค มากล้องนี้เปิดได้แล้ว โอ้เอออยู่นี่นี่เองกล้องเครื่องมือ ห่าอะไรกระเทาะเอาได้นะจริงๆอะตอนแรกอะ พังไปเลย เฮ้ยทำไมเพื่อนเราอยู่น่ากลัวแท้วะ เฮ้ยมีเวลาจำกัด มาแล้วไปเร็วซ่อมรถแล้ว
Complete.
เออไปเร็ว เร็ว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 ได้ปืนมาด้วย ไปเลยไม่รอเพื่อนแล้ว <laughs> โอเคคราวนี้กลับบ้านได้ยัง เรียบร้อยโอเคเราเอาชีวิตรอดได้แล้วนะ โอ้โหนี่มันอะไรกันนึกว่าจะอยู่แค่ในโรงพยาบาล สุดท้ายออกมาบูข้างนอกด้วยนะ โอเคงั้นวันนี้คงจะมีแค่นี้ ไว้คลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ